เอาครับเราจะกลับมาใน mission ที่สองนะครับ ตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ต้องใช้ความเงียบอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวบุกไปสิ่งนั้นเสียงดังตุ้มตุ้มตุ้มไม่ได้ครับ ต้องใช้ความเงียบอย่างสูงมากครับเช่นคุณปาเบิดไปอย่างเงี้ย นะครับคือความเงียบของผมเอง ครับเราเป็นหนึ่งครับ <laughs> อ่านะมามายิงยิงยิง อ่ากลับมาอยู่ในชั้น mission ที่สองเพื่อน mission นี้คือให้ไงครับให้ให้ไป เอาผมไปพูดกันนะดูไปกันได้ อ่าแล้วแล้วอินนี่นำหน้าไปนะครับโอกาสตายมีสูงครับ อ่า อย่างครับถ้าคุณเล่นไม่ได้อย่างผมคุณอย่าเล่นเล่นไม่แบบว่าบ้าๆบอนะวิ่งไปยิงยิงแม่งอย่างเงี้ยบ้า วิ่งไปวิ่งไปยิงยิงยิงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะต้องใจเย็นหน่อยอะไรอ่ะไม่ใช่วิ่งไปวิ่งไปยิงแม่งอย่างเงี้ยหมดยิงแม่งหมดอย่างเงี้ย วิ่งไปไม่คิดชีวิตตัวเองเลยเนี่ยบ้าบอคอแตกขึ้นดีนะครับ แต่ถ้าคนเล่นมันก็ใจเย็นๆก็ได้นะเกมเนี้ย มันไม่ต้องรีบร้อนยิงหรอก ก็เรื่อยๆเล่นอ่ะเล่นเรื่อยๆอย่ารีบเล่น นะ ผมเข้าใจเหมือนกันว่าพูดอะไร ตายไป มีซุ่มอยู่สอง นี่แน่นี่แน่ ยิงให้หมดครับ ให้เหลือไม่ได้พวกนี้ นี่กระตุกกระตุก โอ้ยอะไรเนี่ยพอมีควันเยอะๆอย่างเงี้ย เอาพวกเรา นะครับอ่าเรียบร้อยแล้วมา มาดิซัด รอเหี้ยอยู่กด บี นะครับเพื่อเพื่อใช้กล้องส่องไกลไปส่องส่องนะครับส่องดูนกครับ ส่องดูนกดูไก่ครับยิงเล่นนะ ไปแล้ว ครับอันนี้คือให้เราก้มนะครับ เฮ้ยเพื่อนเรา ไม่นะ นี่สินะใครว่าอะไรอ่ะแล้วเข้าป่าตุยท้องเอาเตะปาก นะครับอะไรครับ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเออถังก็ถัง สุดยอดเลย โอ้โห ก็ถังเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราเป็นไงไหม ครับแล้วเขาก็ เหมือนตายยังไม่รู้นะครับตอนนี้ เขายังหายใจอยู่ครับ คุณนะเขายังหายใจอยู่นะครับ เออต้องเป็นห่วงครับ ไปเรื่อยครับ เพื่อนเราก็ไม่เป็นไรแล้วนะ อ่านี่คือสไน sniper มีประโยชน์สูงครับ อะไรวะ กากบาทที่ผมก็ไม่รู้คืออะไรนะ นะครับไม่มีพลทหารโผล่มาเนี่ย sniper เขาบอกอย่างคือไม่ต้องใช้แม่งหรอกอันเนี้ย ไม่ไม่จำเป็นเลยอ่ะ เนอะ นะ ที่เหลือแค่รอครับ เพราะนั้นก็โผล่มาทางโน้นนะประมาณนี้ครับทางโน้นก็ทางนี้นะทางกลางทางกลางไม่โผล่ครับมันจะแอบครับ นะเจอครับ ถ้าไปซูมสไลด์รู้สึกว่ามันจะกระตุกกระตุกวะ นะเนื่องจากแอบแฟลไปด้วยกูเลยต้องกระตุกกระตุกไปด้วยเนี่ย อ่าไม่ค่อยชอบเลย นี่นะ อ่ะทนไม่ไหวครับอือ ปืนกลยิงแม่งอย่างนี้แหละ นะครับยิงไปเถอะครับปืนกลใช้ทำไมเป็น sniper เสียเวลา นี่ตบหนึ่งที ไปที่สุดยอดมากเลย เอ่อ อ๋อใช่กดแท็บเพื่อดูภารกิจที่เราต้องทำนะกดแท็บครับ อ่าจะมีภารกิจโผล่มาให้เราดูนะ เอื้อเอื้อเอื้อ แล้วมึงใครวะ คิดได้ไงมายิงกับพระเอกอย่างเรา เอ้ยเชียร์เชียร์อันมา ต้องเรียนที่จบแล้วจะดูดูเชียร์เชียร์อัน เชียร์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 อันอ๋อก็ ขอให้ทุกคนสบายดีแล้วขอสวัสดีปีใหม่เนาะลืมบอกไปสวัสดีปีใหม่ปีใหม่เหรออืมปีใหม่ เอาบอกครับอย่าเล่นบ้าๆบอกครับวิ่งมาบูแม่งไม่รู้เรื่องเที่ยอย่างนี้อย่าครับอย่าทำตาม แต่ถ้าคุณเทพพอก็ทำเถอะครับผมไม่ได้เทพอะไรหรอกแต่ผมบ้าๆบอกอย่างนี้แหละ บูไม่ยันฐาน บูไม่ฐานพวกหมัดไส้ นะครับผมตายก็อย่าว่านะครับ เพราะเป็นไปได้วิ่งมายันฐานนี่ไม่ไม่ตายก็เทพแล้วแหละ อ่ะ ตายสิลูก อ่าเย่ เฮ้ย ไม่จะตายแล้วแอบก่อน อ่ะหนึ่งสองสามไปต่อเลย นะครับ เออ เกมนี้แม่งมันใช้ได้กันนะ ไม่ได้เป็นภาคไหนภาคไหนก็มันนั่นแหละความมันอะ ความมันมันอยู่ที่ใจเปล่าถุย ไปเรื่อยหนู จะเห็นนี่นะอยู่นะครับปลาเปิดครับเปิดไปเรือเฟื่อยแล้วไม่รู้มันมาจากไหนวะ อาปาควันไปด้วย แล้วก็กลับไป อ่า แบบแบบแบบ อ๋อ ตอนนี้เขาปาเบิดควันครับใครปาเบิดควันวะ ส่วนประตูจะเปิดไม่ได้แล้วตอนนี้ แล้วทำไงดีอะ เอ๊ะเสียงอะไรอะ เนื่องจากเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนะรู้สึกว่าอยู่ดีมันเด้งไปหน้าหน้าหน้าท็อปเนี่ยงงไม่รู้เป็นอะไรเป็นอะไรนะอ่ะ เอาการขอเบิดมานะครับเพื่อทำการวางเบิดจุดนี้ครับจุดนี้ กดไปสิ จุดนี้เพื่อเราตายห่าตอนเราตากูเลย อ่ะจุดนี้เสร็จแล้วตุดไหนต่อวะ นี่เอายับว่ามึงยิงใครครับ มีใครยิงเหรอครับ ครับ ออกไปครับ ไม่ จริงๆเราก็อยากดูใกล้ๆนะแต่ว่า เออดูใกล้หน่อยดีกว่า อาจจะไม่ตายหรอก โอ้โหตายด้วย ชิบหายมึงซัด นะทีนี้ต้องออกไปใหม่นะครับคราวนี้กูจะไม่ให้เลือดเลือดเลือดตกตกอีกแล้วเมื่อกี้นี้บ้า แอบโอ้ ไอ้กาบาดคืออะไรวะ อ๋อ ครับผมครับเอ้ย โอ้ดูผลงานกันดีกว่า จะได้เลยอ่ะกระตุกกระตุกกระตุก โอ้โหผลงานเหล่านี้ ครับ สุดยอดเลยครับผลงานเราเฮีย หินต้น ไอ้จบอีกวิชั่นหนึ่งแบบงงนะครับแบบตอนจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่กูตาย ทุเรศมากครับอ่าแค่นี้แล้ว